สวัสดีครับ มาพบกับต้อม AION รามอินทรากมสองนะครับอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเตรียมปล่อยรถกันครับ รถของเราตอนนี้นะครับมีชายใหญ่นะครับ กับชายกลางนะครับ ที่จะปล่อยกันนี้ชายใหญ่ของเรานี่คือ HYPTEC HT Premium นะครับ หกสองศูนย์ นะครับ เป็นตัว สี่ ประตูนะครับ เปิดแบบธรรมดา และด้านข้างเราก็จะปิดฝั่งซ้ายก็จะเป็น AionV นะครับ หกสองศูนย์ Luxury นะครับ ตัวนี้วิ่งได้ไกล หกร้อยสอง โลต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง แบตเตอรี่ตัวนี้จะเป็นตัว สี่ร้อย โวลต์นะครับ แล้วก็ฝั่ง HT Premium ตัวนี้นะครับเป็น หกร้อยยี่สิบ ต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ตัว แปดร้อย โวลต์นะครับ ชาร์จไวนะครับ สิบห้า นาทีวิ่งได้ สามร้อยเจ็ดสิบ โล คันนี้ สิบห้า นาทีวิ่งได้ สองร้อยเจ็ดสิบ โลนะครับ ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เป็น สี่ร้อย นะครับ ราคาของตัวชายกลางก็จะ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับถ้าเป็นชายใหญ่ก็ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เราเตรียมส่งมอบกัน สอง คันเลยครับพรุ่งนี้นะครับ ตัวนี้สีตัวนี้ก็คือสีบรอนซ์เงินนะครับ ภายในเป็นสีดำนะครับ อันนี้ก็เป็นสีขาวภายในดำเหมือนกันนะครับสำหรับ V นะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับ ไฟตัวนี้จะเป็น ลูกเพชรเป็นไฟ แอล อี ดี ลายคริสตัลนะครับ เป็นเพชรเป็นเพชรนะครับตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกันเต็มระบบเหมือนกันนะครับ แต่เป็นเป็นกรงเล็บนะครับ ตัว ตัวไฟ daylight นะครับ จะมีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับ อันนี้ของเราก็จะเป็นคริสตัลหมดเลยนะครับแต่กับพี่ใหญ่นะครับของเรานะครับ และต่อมานะครับสำหรับพี่ใหญ่นี่เลยครับ มาถัดมาจากด้านหน้าแล้วก็มาด้านข้างล้อนะครับเป็นล้อแม็กนะครับ ลายตัว HT ตัวพรีเมียมเนี่ยเป็นลายแบบนี้นะครับ ขอบจะเป็น ยี่สิบ นะครับ ยางจะเป็นยางขอบ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Blue Earth นะครับ จะมีโฟมอยู่ภายในภายในชั้นในยางนะครับ จะให้ความนุ่มแน่นเกาะถนนได้ดีครับนะครับ แล้วต่อมานะครับ ของเรานะครับ ด้านข้างขึ้นมาก็เป็นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้กระจกปรับพับได้ กระจกของเรานะครับ จะเป็น frameless ทั้งสี่ทั้งรอบรถเลยนะครับ เก็บเสียงได้ดีนะครับ มือมือพับซ่อนอยู่ในตัวรถนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังก็ล้อเท่ากันหมดเลยครับ ขอบ ยี่สิบ อันนี้จะเป็นฝาที่ชาร์จไฟนะครับ จะอยู่ด้านซ้ายของเรานะครับ อยู่ด้านฝั่งซ้ายของตัวรถเลยนะครับ นี่นะครับเป็ดเปิดปิดไฟฟ้านะครับ นี่ ของเรานะครับ เวลา ตัวชาร์จของเราเป็น Type ทูนะครับ ชาร์จไฟได้นะครับ เปิดปิดนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ แล้วต่อมานะครับก็จะเป็นนี่คือไฟท้ายของเรานะครับ เป็นคริสตัลเหมือนกันตรงด้านหน้านะครับ สวยๆนะครับ ตัวไฟเนี่ยพาดยาวตลอดแนวท้ายรถเลยนะครับ หัวโลโก้ของเรานะครับ ก็จะเป็นหัวลูกศรนะครับ เป็นตัวของของตัวพรีเมียมนะครับ HYPTEC HT นะครับ มีกล้องรอบคันนะครับ มีเซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับ ด้านละสี่จุดนะครับ เป็นแปดจุดนะครับ หลังคานะครับ เป็นกระจกกระจก panoramic นะครับ หลังคากระจก panoramic บานใหญ่นะครับ เต็มคันเลยนะครับ ไฟท้ายสวยๆเลยนะครับ เซ็นเซอร์ให้มีไฟตัดหมอกด้านหลังให้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้นะครับ เซ็นเซอร์มีหน้าหลังนะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ที่ใหญ่ของเราครับสวยๆเลยนะครับ อ่าต่อไปนี้ก็จะเป็นนะครับเป็นต่อไปก็เป็นชายกลางของเรานะครับคันนี้นะครับชายกลางของเรานะครับ เริ่มจากด้านหลังเลยนะครับ ไฟท้ายนี่ครับสวยๆนี่เลยนะครับ เป็นตัวเป็นเล็บเขี้ยวของทีเล็กเลยนะครับ นี่มีโลโก้ของเราตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นใหม่เป็น Aion นะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวหนังสือ Aion สวยๆ มีกล้อง สามสิบ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเหมือนกันนะครับ มีเซ็นเซอร์หน้าหลังเหมือนกันนะครับ ด้านหน้า สี่ จุด ด้านหลัง สี่ จุดเหมือนกันนะครับ มีไฟปัดน้ำฝนด้านหลังให้นะครับ มี rack หลังคานะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ rack หลังคา นี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ rack หลังคานะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีตัวนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ภายในดำนะครับล้อจะเป็นขอบ สิบเก้า นิ้วครับ เป็นยางแม็กซิสนะครับ ขอบแม็กเป็น two-tone ปัดเงานะครับ สวยๆเลยยางยางขอบ สิบเก้า เป็นของแม็กซิสนะครับ มือจับเปิดประตูของเรานะครับ เวลาปลดล็อกเปิดออกมาให้นะครับ ไม่ต้องอันนี้นะครับ เปิดออกมาให้สวยเราเวลาขึ้นลงได้สะดวกนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ จะให้มันเปิดหรือปิดก็ได้นะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีให้เหมือนกันนะครับ กระจกปรับพับได้มีกล้องให้นะครับ กล้องนี่นะครับที่กระจกนะครับคอยส่องเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มาแล้วครับมาต่อมาด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี เต็มระบบเหมือนกันนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ในไฟ daylight นะครับ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ เปิดปิดไฟไฟอัตโนมัตินะครับ ด้านหน้าก็มีเซ็นเซอร์เหมือนกันนะครับ มีกล้อง สามร้อยสิบ โลโก้ด้านหน้าก็ Aion ก็สวยๆเหมือนกันนะครับ ใครสนใจนะครับทักเข้ามาสอบถามโปรได้เลยนะครับ ตอนนี้ตัว AionV หรือ HYPTEC HT นะครับทักเข้ามาสอบถามกับเซลล์ต้อมได้เลยครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เก้า หก สาม ห้า ห้า ศูนย์ เจ็ด หรือตอนนี้ครับมีโปรโมชั่นพิเศษของตัว Y Plus นะครับ ได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ช่วยผ่อนเดือนละ ห้าพัน อีก สอง เดือนนะครับ เข้ามาสอบถามได้เลยที่ Aion รามอินทรากมสองนะครับ ผมต้อม Aion นะครับ คอยพร้อมต้อนรับอยู่ที่ Aion รามอินทรากมสองนะครับ หรือโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เก้า หก สาม ห้า ห้า ศูนย์ เจ็ด นะครับ ศูนย์ แปด แปด เก้า หก สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด วันนี้จบการรีวิวรถสองคันที่จะปล่อยวันพรุ่งนี้นะครับครับ สวัสดีครับ